สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้เสี่ยงยาพาเลาะกาได้มาฮอด มาถึง เก๋ใหญ่เมืองทองครับเก๋ลำไยเด้อครับเด้อครับ มาขอตัวเลขนำเพิ่นครับ งวดที่แล้วนี่ กะ คือสิเห็นนำกันเนาะครับเนาะสำหรับเลขหลานสาวเพิ่นครับ เลขหลานสาวเมืองเกาหลีเพิ่นล่ะครับ ครับเพิ่นก็ได้หลายครับ ก็สะออนนำเพิ่นล่ะครับ ครับ ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้ลงตาสุดเต็มเนาะครับเนาะครับ สุดโค้งสุดท้ายครับว่าได้ลงครับ สุดโค้งสุดท้ายเชียงยาพาเลาะก็พลาดไปครับ นั่นล่ะครับสุดโค้งสุดท้ายครับ เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาเอ่อเพิ่นฟันธงมาพร้อมครับ เข้าเต็มๆของเพิ่นเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเพิ่นสี่สาม สามสี่ อัน เป็นเลขความฝันของเพิ่นครับ แต่ว่าเลข ที่สูตรคำนวณของเพิ่นก็บ่เข้าล่ะครับแต่ว่า อันนี้เพิ่นเน้นมันย้ำมาเพิ่นมาบอกให้เกลำไยว่า หนักๆไปเลยเด้อครับก็ได้หนักๆล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ หนักๆเนาะครับเนาะครับ ได้ผู้ละหลายบาทเติบอยู่ดอกครับ หมด งวดรถพุ่นละครับ ครับบัดนี้เพิ่นได้ส่งมาแล้วครับตัวเลขของเพิ่นครับ ตัวเลขก็บ่หลายตัวเอาไปจับไปเลยครับครับสำหรับเลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นเด้อ ของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ตอนนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็อยู่ในตลาดแล้วครับ ครับเลยมาขอนำเพิ่นเนาะครับเนาะครับสำหรับของเพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดครับ ตัวเลขบ่ว่าไทยว่าลาว ครับ เพิ่นมีสองจังหวะครับ ก็มางามของของเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะครับ ครับบัดนี้ก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขครับ ครับนี่เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับอันนี้เป็นงวดที่แล้ว งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์แล้วครับครับ เลขเมืองนอกเนาะครับเนาะที่ทางช่องเชียงยาพาเลาะได้นำเสนอไปครับ ก็เพิ่นให้มากครับ ศูนย์กับหนึ่ง ล่างเพิ่นให้เจ็ดเนาะครับเนาะครับ ก็ ศูนย์กับหนึ่งกับหนึ่งสี่ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ แปดสี่แหละครับ ก็ถือว่าหลุดไปบนก็ได้เนาะครับเนาะครับล่างเพิ่นให้เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามเจ็ดสี่ครับ ครับก็หลุดไปครับ เพราะว่าเลข ก็มีแต่สามเนาะครับเนาะสามเก้าเก้าสาม ครับ ก็เลขสามตัวเพิ่นก็หลุดครับ แต่ว่าเลขฝันเพิ่นนะครับเด้อครับ เลขนิมิตเลขฝันเพิ่น <laughs> สันเว้าทั้งภาษาครูบาอาจารย์ใหญ่เนาะครับเนาะนะครับ เพิ่นฝันแม่นคักอีหลีครับ ครับ สุดยอดครับ คือเพิ่นก็จะก็นับถือบูชามาเนาะครับเนาะครับ สามสี่ศูนย์ครับเพิ่นให้มาเลขฝันของเพิ่น สี่ สาม หนึ่งสี่สาม ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยตัดออกเอาแต่สี่สามเป็นรางอย่างเดียว ครับเพิ่นก็แตกสะแตกไส้ครับ ก็เสียดายอยู่ครับบ่ได้นำเสนอเนาะครับเนาะทางช่องเชียงยา เสียดายครับครับ ครับเพิ่น เพิ่นบ่ได้ส่งไปให้เนาะครับเนาะอืม ครับสี่สามเต็มๆเพิ่นได้ โอ้หลายบาทเติบอยู่ครับ สำหรับ เจ้ามือจนย่านหมดละครับ สำหรับเลขหลานสาวเนาะครับเนาะ หลานสาวเมืองเกาหลี เจ้ามือจนย่อมหมดละครับ ปีกายนี่นะ โอเคนะครับเด้อปีกายนี่ มาตลอดครับเลขหลานสาวเมืองเกาหลีครับมื้อนี้เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้ทุกคนนะครับเด้อ ครับเพิ่นส่งมาให้แล้ว อันนี้เป็นของจริงครับของแท้ครับ ส่ง ส่งมาให้โดยตรงแหละครับอันนี้ของจริงของแท้บ่เป็นของเทียมนะครับเด้อครับ หลานเมืองเกาหลีแหละครับหลานสาว ของเกลำไยเพิ่นล่ะครับตั้งช่องเกลำไย ก็ได้มาขอนะเพิ่นครับ อันนี้เป็นของแท้ครับส่งมาแล้วครับ เพราะว่าเลขเพิ่นเข้าเพิ่นส่งมาครับ เอามาเบิ่งตัวเลข ที่เพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อตอนนี้เสียงยาพาเลาะก็อยู่ บ่ได้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับตอนนี้ก็ อยู่ดอนครับตอนนี้ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะอืมครับ ครับงวดนี้ของจริงครับ หลานหลานเมืองนอกครับ อ่าครับเป็นเอาใส่โลโก้ไปเลยอืม ครับเมืองเกาหลีเนาะครับเนาะครับ งวดวันที่ หนึ่งมีนาล่ะครับ หนึ่งมีนาคมครับ หกเจ็ดเนาะครับเนาะครับ เพิ่นใหายมางวดนี้เป็นงวดฟ้าวๆด่วนๆล่ะครับ ครับ วันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งมีนาแล้วครับเนาะครับเพิ่นให้บนไปล่างไปเลยครับ เอาจับจับไปเด้อครับเด้อ บน เพิ่นให้มากันหนึ่ง หนึ่งสี่แหละครับ หนึ่งกับสี่นะครับเนาะจับคู่มาให้ครับหน่อยๆคูณครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ สี่หก สี่หกห้าหกครับ ห้าหกเด้อครับเด้อครับ ล่าง มีบนกับล่างเท่านั้นครับสองอย่างนะครับเนาะครับ ล่างเพิ่นให้เก้าตัวเดียวครับ จับคู่มาให้เพิ่นก็เก้าศูนย์ครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ หกเก้าครับ หกเก้า แปดเก้าครับแปดเก้า แปดเก้าเด้อครับเด้อครับ เอา จะไปบายบ้าง ครับอันนี้เป็นตัวเลขเมืองเกาหลีนะครับเด้อครับเมืองเกาหลี งวดวันที่หนึ่งเหรอครับวันที่หนึ่งครับ ล่างเพื่อไหนว่าเก้าตัวเดียวครับ ครับเอาไปจับเลยครับสำหรับบนครับ สำหรับเลขกลุ่มของเพิ่น เก้าสี่ครับ มีเก้าสี่บน เพิ่นให้หนึ่งสี่ สี่หกครับ ครับ นี่เลขหลานสาวด้วยครับเด้อครับ หลานสาวครับ ครับหลานสาวของเจลำไยครับ เลขของเมืองเกาหลีเด้อครับเด้อ งามบ่ครับ ครับจับไปเด้อครับเด้อกับพี่แค่นี้ครับ ตัวเลขก็เบิ่งไปนำกันครับ ครับก็มีก็มีเลขบนหนึ่งกับสี่ครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่ สี่หก ห้าหกครับแค่นี้ครับลอตเตอรี่เด้อครับเด้อไปหาเบิ่งจับเบิ่งลอตเตอรี่ครับ ครับสำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับผ่านนะครับเด้อผ่านไปเลยครับ ทางช่องก็บ่ได้ว่าหยังครับผ่านไปเลยครับ เลขล่างกับเก้าเนาะครับเนาะเพิ่นให้เก้าตัวเดียวครับก็มีแค่นี้ครับสำหรับล่างกับมีอยู่ห้าคู่สามตัวยังบ่ทันมาเลยครับเด้อครับ กดติดตามไว้ครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะทางช่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้ว ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ผิดพลาดจังได้ครับบ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะครับ อันนี้ตัวเลขงามๆสำหรับจากหลานสาวเมืองเกาหลีเหรอครับ ครับคลิปนี้ผมไม่ยังหลายแหละครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับ ครับสุขๆหมานๆครับร่ำรวยๆครับพอกันไหมนะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ